ขอความเจริญในธรรมะภาคปฏิบัติแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจงมีแก่ทุกๆท่านนะ เดินทางมาถึงมาณพ วันนี้มาณพคนที่8นะเหมกมาณพ นะมาถามพระพุทธเจ้า ไปดูเขาถามว่าไง อันนี้แหละฮะเหมกมาณพนี่อีกคนหนึ่งต้องดูให้ดี ว่าที่เราก็บอกว่าเอ๊ะมันคนที่7หรือที่8นี่แหละ <laughs> ที่บอกทางเกิดแห่งกิเลสเนี่ย มันมีใครถามหลายคนนะบอก ท่านที่ตากระทบรูปวิญญาณวิ่งมาจับปุ๊บวิญญาณนี่คือ จักขุวิญญาณ มันจะไม่เกิดกิเลสได้ยังไง พอจำได้ไหม <laughs> มาสับเมื่อพฤหัสที่แล้ว ไม่ใช่หลายคนพอถามเรื่องนี้ หลายคนก็บอกว่า อ๋อ ไม่ยากอาจารย์ ก็เห็นสักว่าเห็นไง <laughs> คำว่าไม่ยากนะ แค่เห็นสักว่าเห็นเนี่ยท่านผู้ว่า กว่าที่มันจะเห็นสักว่าเห็นเนี่ยมันต้องผ่านกระบวนการอะไรมาต้องเท่าไหร่นะมันถึงจะสักว่าเห็นนั่นนะ แต่เราก็บอกว่ามันมีมานพ ตอนนั้นนะ คนที่7และคนที่8นี่แหละที่เขาพูดว่า ถ้า การที่คุณจะไม่ปรุงคุณต้องเห็น คุณต้องไม่เห็นเป็นปิยรูปสาตรูปเนี่ย เรามาเจอเหมกะนี่แหละคนที่8นะทันทีที่ตากระทบรูป ถ้าไม่เห็นเป็นปิยรูปสาตรูป มันไม่ไหลนะ <laughs> แต่สำคัญอีกว่ามันทำยังไงมันถึงจะไม่เห็นเป็นปิยรูปรูปที่น่ารักสาตรูปรูปที่น่าพอใจ นะเรามาเข้าเรื่องของเหมกะมานพนะ ได้เข้าไปทูลถามพระผู้มี พระภาคว่า ข้าแต่พระมุนีบุคคลรู้ชัดธรรมใดแล้วมีสติเที่ยวไปอยู่พึงข้ามตัณหาที่ชื่อว่าวิสัตติกาในโลกได้ขอพระองค์โปรดตรัสบอกธรรมนั้นที่เป็นเครื่องกำจัดตัณหาแก่ข้าพระองค์ด้วยเถิด อันนี้เขาถามด้วยจิตนะไม่ได้ถามด้วยปากนะถามด้วยจิตกำหนดจิต พระพุทธเจ้าก็ ตอบว่า นิพพานบทอันไม่แปรผัน <laughs> ขึ้นต้นมาก็แย่เลยใช่ไหม นิพพานบทอันไม่แปรผันเป็นเครื่องกำจัดความกำหนัดด้วยอำนาจความพอใจใน ปิยรูปทั้งหลายที่ได้เห็น ได้ยินได้รับรู้และได้รู้ในโลกนี้ เอาละสิ นิพพานบทอันไม่แปรผันเป็นเครื่องกำความกำหนัด ด้วยอำนาจความพอใจ นะจะต้องดึงศัพท์อีกแล้ว ความกำหนัดด้วยอำนาจความพอใจคืออะไร ไม่เอาศัพท์ตามศัพท์ ความกำหนัดด้วยอำนาจแห่งความพอใจ ระวังนะมีตัวนี้พระพุทธเจ้าก็เน้นนะ ฉันทราคะ ฉันทราคะราคะแปลว่าความกำหนัด ฉันทะด้วยอำนาจแห่งความพอใจ แต่มันมีอีกตัวหนึ่งในอริยสัจสี่ คืออะไร ที่พระพุทธเจ้า ให้กำจัดมันอะ คือตัวนั้นคือตัวอะไร โอ้จู่ๆมาถามเนาะ ตรงนี้เนี่ย ความกำหนัดด้วยอำนาจความพอใจคือฉันทราคะท่านผู้ว่า แต่มีอีกตัวหนึ่งที่เราพูดบ่อยเหลือเกินในธรรมจักร นันทิราคะสหคตา นะตัตระตัตราพินันทินี นั่นนันทิราคะมันจะแปลว่าอะไร
เพลิดเพลินแล้ว
ฮะ เอาเพลิดเพลินก็ได้ตัวเดียวคือนันทิ อันนี้บอกว่านันทิราคะคืออะไร ก็เอาตัวนี้มาจับได้นี่
กำหนัดความเพลิดเพลิน
เนี่ยเอาตัวนี้มาจับได้เนี่ยตัวนี้ พระพุทธเจ้าตอบว่านิพพานบทอันไม่แปรผันเป็นเครื่องกำจัดความกำหนัดด้วยอำนาจความพอใจ แต่ถ้าในธรรมจักรก็บอกว่า ความกำหนัดด้วยอำนาจแห่งความเพลิน นันทิอะฮะเพลินนั่นเกิดความเพลินขึ้นในจิตไปไหนไม่พ้นหรอก นันทิแปลว่าความเพลิดเพลิน มันเป็นเยื่อใยมันเป็นตัณหามันเป็นค้างอยู่ในจิต ของคุณมันทำให้วิญญาณนี่มันมีความชุ่มอยู่ มันก็ไปต่อดูนะ เป็นเครื่องกำจัดความกำหนัดอนิพพานบท ก็คือนิพพานนั่นแหละ นะ อันไม่แปรผันเป็นเครื่องกำจัดความกำหนัดด้วยอำนาจความพอใจ ถ้าบรรลุนิพพานเมื่อไหร่มันก็ตัดพวกนี้ได้ทั้งหมด ก็บอกเป็นเครื่องกำจัดความกำหนัดด้วยอำนาจความพอใจในปิยรูปทั้งหลาย ปิยรูปคือรูปที่สวยงาม ที่ปรุงว่าสวยว่างามนั่นแหละที่ได้เห็น ได้เห็นคือทางตา ตัวนี้เรียกชื่อมันอะไรวิญญาณ จักขุวิญญาณ ได้ยิน โสตวิญญาณโอ้โหทันทีที่เสียงกระทบหู โอ้ทำไมเพราะเหลือเกิน ทำอย่างไรเนาะจะได้ไปฟัง อยู่หน้าเวทีคอนเสิร์ต ว่าเพราะเหลือเกิน ได้ยินได้รับรู้ ต้องแจ้งนะต้องแจ่มแจ้งนะได้รับรู้ได้รับรู้ทางไหน ฮะ รับรู้ รับรู้นั่นแหละฮะสัมผัสอะไร <laughs> นี่เห็นไหมแสดงว่าสัญญามา ได้เห็นในทางตาได้ยินได้ยินทางหู ได้รับรู้ ท่านผู้ว่า โอ้มโนเลยเหรอมโนเลยเหรอ ได้รับรู้นะรับนะ เอาก็ใช่นั่นแหละมันทางไหน หนึ่งกายแล้วก็หน้ากายล่ะ จมูกได้รับรู้ได้สัมผัส ทางจมูก ลิ้น ได้รับรู้ทางลิ้นรสชาติ และได้รับรู้การผัดสัมผัสโผฏฐัพพะทางกาย นี่ฮะได้รับรู้ โอ้ สุดยอดไหมแต่มันมีตัวท้ายเนี่ยก็บอกและได้รู้ รู้อารมณ์ ทางใจ ตาหูจมูกลิ้นกายใจ <laughs> ตาได้เห็น หูได้ยิน จมูก รสและสัมผัสกายได้รับรู้ ส่วนได้รู้ ทางใจ ไหม เนี่ย เป็นบรรทัดที่เขาเขียนมาให้เห็นนะฮะว่า ในปิยรูปทั้งหลายที่ได้เห็น เห็นไหมได้เห็นนี่คือทางตา ได้ยินคือทางหูเห็นไหม ได้รับรู้หมายถึงสาม จมูก ลิ้นกาย โผฏฐัพพะสัมผัสกายและมีตัวห้อยท้ายอยู่ว่าและได้รู้ ในโลกนี้รู้ทางใจ รู้ธรรมอารมณ์ทางใจ เห็นไหมในโลกนี้ ดูให้ดีนะ เนี่ยเขาบอกว่าด้วยอำนาจความพอใจทันทีที่ได้เห็น รูปแล้วไปปรุงว่าสวยว่างามนั่นแหละ ในโลกนี้นั่นแหละ นั่นคือความกำหนัดด้วยอำนาจความพอใจ ยิ่งได้ไปเห็นแล้วยิ่งคิดเอามาคิดมาปรุงมาคำนึง ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่ๆนะอันตัวที่สองได้ยิน นะเสียงที่เพราะที่ตนเองว่าเพราะนะ คนอื่นอาจจะไม่ว่าเพราะก็ได้ ตัวท่านน่ะ <laughs> ตัวท่านว่าเพราะเห็นไหม ชอบนักร้องไม่เหมือนกันนะโอ้คนนี้เสียงเพราะแล้วอีกคนหนึ่งบอกไม่เห็นจะเพราะ ฉันว่าคนโน้นมากกว่านี่ฮะ มันไม่เหมือนกันปรุงไม่เหมือนกัน ได้รับรู้ เหมือนกัน บางคนบอกโอ้โห น้ำหอมชนิดนี้โอ้โหมันหอมเหลือเกินแพงมาก ขวดแล้วเป็นหมื่น พอมาวางใกล้คุณวิไลรัตนะบอกตายแล้วฉันไม่เอา จะเหม็น เหม็นมากเนี่ยเขาไม่ชอบน้ำหอมเหม็นมาก เห็นไหมนี่ก็คือไม่เหมือนกันรสชาติก็เหมือนกันที่สัมผัสทางลิ้น บางคนบอกอันเนี้ยโอ้โหดันโดนไปหาอยู่ถึงเชียงใหม่ก็ขับรถไปกินนะ บอกอร่อยเหลือเกิน ชาตินี้ยังไงขอให้ได้กินสักมื้อเถอะ ตายก็ยอม แต่กับอีกคนบอกว่าไง ก็งั้นๆน่ะ ไม่เห็นมันอร่อยตรงไหนก็เนี่ย มันอยู่ที่คุณปรุงมันอยู่ที่ใคร และอารมณ์ที่ ได้รับรู้ทางใจก็เหมือนกันนะในโลกนี้ถ้าสมมติคุณปรุงว่าสวยว่างามว่าน่าพอใจสาตะแปลว่าน่าพอใจ นั่นแหละ แต่ถ้าสมมติคนเดินไปถึงนิพพานเมื่อไหร่เนี่ยมันตัดพวกนี้หมดเลย มันจืดหมดมันจางหมด อะไรก็ได้ ขอให้อิ่มเถอะอะไรก็ได้เห็นไหม เขาจะไม่ทะยานอยากเขาจะไม่วิ่งไปหาโอ้โหกระเพาะปลา ถ้วยละ 8,000 โอ้แล้วไม่ใช่ง่ายๆด้วยนะ นั่นแหละบางทีต้องเข้าคิว ยาวเป็น10 เมตร20 เมตรเข้าคิวขาแข็งเลยเพื่อต้องการจะได้กินนะ ก็เนี่ยฮะ ถ้าคนปฏิบัติธรรมแล้วเข้าไปแตะ เนี่ยที่บอกว่านิพพานเนี่ย พวกนี้ไม่มี <coughs> กินเพื่ออยู่ ไม่ได้อยู่เพื่อกิน กินเพื่ออยู่ไม่ได้ติดใจในรสชาติ ถึงขนาดต้องขวนขวายถึงขนาดต้องดิ้นรนใฝ่หา เห็นไหมเนี่ย เป็นเครื่องกำจัดความกำหนัดด้วยอำนาจความพอใจ นิพพานเนี่ย ในปิยรูปทั้งหลายที่ได้เห็นได้ยินได้รับรู้และได้รู้ในโลกนี้มันสารพัดเลย ต่อไปชนเหล่าใดผู้มีสติ เห็นไหม <coughs> มีสติก็คือปฏิบัติครบถ้วนมาแล้ว นะในสติปัฏฐานสี่นะรู้นิพพานนั้นแล้ว โอ้โห รู้ว่านิพพานเป็นอะไร รู้นิพพานนั้นแล้ว โอ้เก่งเลยเห็นไหมรู้ว่านิพพานเนี่ยเป็นคุณเครื่องทำให้กิเลสนี่ดับกิเลสได้ รู้นิพพานก็คือแต่จริงๆที่เราจี้มาบ่อยมากที่สุดคือ นิพพานบทเนี่ยเป็นเครื่องระงับสังขารทั้งปวง <coughs> เข้าใจตรงนี้ให้ดีนะเป็นเครื่องระงับสังขารทั้งปวงแล้วเราจะอธิบายได้อีกเยอะเลย เห็นไหม นิพพานเป็นวิสังขาร ไม่ปรุงแต่งใช่ไหม เมื่อไรก็ตามถ้าปรุงแต่งหมายถึงคุณส่งจิตออกนอก ส่งจิตไปหากิเลสทั้งสิ้น ถ้าส่งจิตออกนอกกายนี้เมื่อไหร่ นั่นคือสังขารคือปรุงแต่ง กิเลสนานาประการจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ตามถ้ามันเป็นนิพพานเนี่ยมันคือวิสังขารคือไม่ปรุงแต่งคือส่งจิตเข้าในอยู่กับสติเห็นไหมผู้มีสติ ห้อยข้างบนเนี่ย เห็นไหม รู้นิพพานนั่นแล้วว่านิพพานเป็นที่ระงับหรือดับ สังขารคือการปรุงแต่งทั้งปวงหมายถึงถ้าคุณเข้าสู่สภาวะของนิพพานคุณไม่ปรุงแต่งแล้วทั้งดีทั้งเลว นะครับว่ารู้นิพพานเห็นไหมเป็นที่คลายเป็นอย่างที่ผู้ว่าพูดเมื่อกี้ เป็นที่คลายตัณหาเป็นที่สิ้นตัณหาเป็นที่ดับตัณหาเนี่ยรู้ชัดเลยอ๋อนี่ คำว่ารู้นิพพานนั้นแล้วเห็นธรรมดับกิเลสได้แล้วชนเหล่านั้นเป็นผู้สงบทุกเมื่อ เห็นธรรมคือเห็นยังไง ดูที่หน้าเดียวเนี่ยเราสามารถเอามาขยายได้อีกตั้งเท่าไหร่แต่ว่าย่อให้พวกท่านได้รู้แล้วพวกท่าน มันดูมัน และพวกท่านให้จำว่าไอ้รู้ธรรมในหน้านี้มันเห็นธรรมในหน้านี้มันคือเห็นอะไร ถูกต้องโอ้เก่งนะท่านผู้ว่า คำว่าเห็นธรรมในตรงนี้ก็คือ เห็นว่าสังขารทั้งปวงไม่เที่ยง สังขารทั้งปวง เป็นทุกข์ ธรรมทั้งปวงเป็นอนัตตาเนี่ยมันเห็นธรรมเนี่ย อันที่สอง สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีการเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นย่อมดับไปเป็นธรรมดาโอ้โหใครจะเห็นขนาดนี้บ้างเนี่ย เขาเรียกเห็นธรรม นะเห็นธรรม เพราะทันทีที่พระอัสสชิพูดโอ้โห อัสสชิพูด อุปติสสมาณพดวงตาเห็นธรรมเลย เห็นไหม <laughs> ก็เนี่ยฮะเขาว่าเห็นธรรม ไอ้ตัวอีกตัวหนึ่งก็คือ เนี่ยมันจะมีสามตัวนะถ้าสมมติเราจะพูดตัวไหนก็ได้ไอ้ที่พูดเมื่อกี้คือเห็นไตรลักษณ์ คือสังขารทั้งปวงไม่เที่ยงสังขารทั้งปวงเป็นทุกข์ธรรมทั้งปวงเป็นอนัตตาไม่มีตัวตน อีกอันหนึ่งก็คือสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีการเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นย่อมดับไปเป็นธรรมดาไม่มีอะไรคงทน นี่คือเห็นธรรมเห็นสภาวธรรมตามความเป็นจริงว่า สิ่งใดก็ตามที่ประกอบหรือปรุงกันขึ้นมาเป็นสังขตธรรมเนี่ยมันไม่มีทางคงอยู่ได้มันย่อมแปรปรวนในท่ามกลางและดับในที่สุด ทุกอย่าง พอเห็นอย่างนี้เนี่ยก็เห็นธรรม อีกอันหนึ่งอันสุดท้าย คือ เห็นว่าเพราะสิ่งนี้มี สิ่งนี้จึงมี โอ้โหถ้าเห็นสามอย่างนี้ สุดยอดแล้วนะ จำไว้ได้นะ อิทัปปัจจยตาก็ได้ปฏิจจสมุปบาทก็ได้ที่จริงมันตัวเดียวกัน ต้องอย่างนี้นะท่านผู้ว่าดูสิ บนกระดานแค่เห็นธรรมตัวเดียวนะ <laughs> เห็นธรรมบนกระดานตัวเดียวเนี่ยบรรทัดนั้นน่ะ คุณเห็นสัจจะความจริงของศาสนานี้อย่าง ลงลึกเลยนะ คุณเข้าใจได้ลึกมากเลยนะ คำว่าเห็นธรรมตัวเดียวเนี่ยในความหมายนี้มันครอบคลุมถึง เห็นไตรลักษณ์ เห็นสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีการเกิดเป็นธรรมดาสิ่งนั้นก็ดับเป็นธรรมดาและเห็น โซ่ ปฏิจจสมุปบาทที่มันเกี่ยวเนื่องกันเกิดขึ้นเป็นวง ของการเกิดแห่งกิเลส นะเป็นข้อโซ่ผูกกันเพราะสิ่งนี้มีสิ่งนี้ก็มีเพราะสิ่งนี้มีสิ่งนี้ก็มีเนื่องกันไปตลอดจนไปจบที่อวิชชาเห็นไหม เห็นธรรมดับกิเลสได้แล้ว โอ้โหดับกิเลสแล้วด้วยชนเหล่านั้นเป็นผู้สงบทุกเมื่อ ดูให้ดีดับกิเลสได้แล้วชนเหล่านั้นเป็นผู้สงบทุกดูคำว่าสงบทุกเมื่อ คุณจะไม่มีความเดือดร้อนอีก ถ้าคุณมาเข้าถึงขนาดนี้แล้วดับกิเลสทั้งปวงได้แล้วเห็นธรรมและดับกิเลสได้อย่างนี้แล้วคุณจะเป็นผู้สงบ คุณจะเป็นผู้ไม่เดือดร้อนสงบจากอะไร โอ้โหเก่งอีก เอาว่ามันชัดๆอ่ะกิเลสนี่โอ้โห มัน ไปตอบที่ไหนเขาเอาผิดไม่ได้หรอก เป็นผู้สงบแล้วคือสงบจากราคะโทสะโมหะ สงบจากอุปกิเลส16สงบจากอกุศลสังขารอกุศลาภิสังขารทุกประเภท เอาอย่างนี้เลย เอาให้คนบอกว่าโอ้ท่านผู้ว่าไปรู้มาจากไหนเนี่ย แค่เป็นผู้สงบเนี่ยโอ้โหว่าได้ขนาดนี้เลยสงบจากราคะโทสะโมหะอันนั้นตัวหนึ่ง ตัวที่สองสงบจากอุปกิเลส16โอ้ย ขนาดไหน และตัวที่สามคือ สงบจากอกุศลาภิสังขารทุกประเภท ไม่มันไม่ใช่อกุศลธรรมดาท่านผู้ว่าต้องพูดให้ชัด อกุศลาภิสังขารหมายถึงการปรุงแต่งแล้วปรุงแต่งเล่าในสิ่งที่เป็นสิ่งชั่วช้าสิ่งที่เป็นสิ่งลามกสิ่งที่เป็นไม่ดีสิ่งที่เป็นอกุศล มันจะดับพวกนี้เลยไม่มีแล้ว เห็นไหมมันสงบจากการปรุงแต่งผิด ปรุงแต่งแต่เรื่องที่ไม่ดีปรุงแต่งแต่สิ่งที่เป็นอกุศล เห็นไหม สงบจากพวกนี้ทั้งหมดเพราะ ดับกิเลสได้แล้ว เห็นไหม เป็นผู้สงบทุกเมื่อชื่อว่าข้ามตัณหาชื่อว่าวิสติการในโลกได้แล้วโอ้สุดยอดมาก นะ ก็เหมกะมาณพ สิ้นหมดแค่นี้พอ จบคำถามแค่นี้